โคตรเลยยิวโคตรงามลักร้านเลยอยู่หันแถวน้ำขึ้นมานำเย้ใกล้เหรอ สวัสดีทุกคนตรงนี้เป้เองกันยังค่ียกอยู่นอนยังมีเวลาได้ไปเทีย่ยวใส่เทือแต่ว่าเป้มีภาพบรรยากาศที่ว่าไปจุดชมวิวผาแดงเนาะซึ่งตั้งอยู่อุทยานแห่งชาตินายุนน้ำโสมเนะอยู่ที่จังหวัดอุดรธานีภาพบรรยากาศที่เป็นจังไหนนักกาศไปชมกันเลย let's go ปวดเหนือ่อยยังหัวหน่อนะยังอีกอยังอีกประมาณสองเมตรไปทางซ้ายคุดเมื่อยไป ใส่น้าบอกเลยแถวน้ำ้นมาน้ำตอนนี้พวกเราพวกเขาบ่มีน้ำดีเลยใกล้็นเวาะยังหอดไปดอกีกเย่แล้วเขากำลังฮอดหลอกตะกย่กางไปอีกมันจะมีจุดชมวิว

จุดชมวิวของถ่าแดงอากาศก็จะตอนนี้ทำมาเาประมาณบ่ายหนึ่งโมงแต่ว่าอากาศเนทุกคนสิตกแต่ว่าวิวสุดคุ้มเลยวิวโคตรงามหลักล้านเลยหิวหังแต่ว่างานขึ้นมากะชิมเมย์เนยสภาพหน้าก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะเนาะงนเต็มต๊เรากนยังมีอีกบอลหนึ่งเนาะที่ว่าเป็นจุดชมวิวแล้วกะ มีมีพระให้ไหว้เนาะพระใหญ่ที่ทั้งสรุปการไปเที่ยวนั้นเนาะก็เป็นอีกคลิปหนึ่งที่ประทับใจบพาะว่าจะเป็นการขึ้นเขาไปเบินจุดสรงิิวผาแดงนะั้อีกอย่างในอุทยานจะมีความสะอาดงามตาเนาะต้องขอขอบใจทางด้านเจ้าหน้าที่อุทยานเนาะที่ว่าดูแลหักษารจะ การบริการเป็นยางดีเนาะคลิปต่อไปเจ๊จะพาทุกคนไปใส่น้ำกาแฟทุกคนคติ่ตามประกากดไลค์กดเซร์ให้เจ๊ในเรือ